มาเบิ่งเตาเผาถ่านครับพี่น้อง นี่คือ เตาเผาถ่านนะครับ เตาเผาถ่าน ลักษณะข้างล่างนี่เป็น ใช้ได้ ถังแดงนะครับ แล้วก็มีโครงเหล็กสำหรับวาง มีฝาปิดนะครับ มีปล่องด้านบนนะครับ มีปล่องด้านบนนะ แล้วก็มีจุกผ้าสำหรับ ปิดนะครับ เป็นเตาเผาถ่านคุณภาพสูงนะครับ นี่ก็ ด้านข้างจะมีฟืน มีไม้สำหรับ ที่หั่นเป็นท่อนพอประมาณนะครับ เตรียมตัวเข้าเตาเผาแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่มาอบรมวันนี้ก็จะได้เรียนรู้เรื่อง เตาเผาตัวนี้นะครับ อ่า เรารู้สึกว่าจะได้ น้ำ ควันไม้เนาะ เรียกว่าน้ำส้ม ควันไม้ น้ำควันไม้ นะครับ น้ำควันไม้ด้วย